โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ มา cast เกม Minecraft นะ เอาชีวิตรอดแบบ จริงจังเลยแล้วกันนะ โอเคแบบผมกะว่าจะลงคลิปแบบยาวๆเลยนะ หลังจากแบบไม่ได้ลงคลิปมานาน แล้วก็ เจอสิ่งที่อยู่ใน1.19ไหมโอ้โห เพิ่งเคยเจอแบบครั้งแรกเลยนะเนี่ย กบเนี่ย โอเค ที่ผมเล่นก็คือโหมด hard นะ แบบว่า รู้สึกเสียดายนะแบบทำไมบนโทรศัพท์เขาไม่ทำ hardcore มานะเดี๋ยวผมไม่เป็นไรเลยกันนะ เดี๋ยวเรารอเก็บตังค์มีคอมค่อยเล่นบนคอมก็ได้นะแบบ ตามนั้นแหละ โอเค ชึบ ฮึบฮึบ ครับ ที่ขุดมาเลย ว่าขวานไม้ไม่จำเป็นนะ เราจะทับขวานหินเลย โอเค อุ๊ย ชึบ โห น้ำ ชึบ โห แต่ว่าเพิ่งไหล อุ๊ย ถ่าน โห เสียง เฉย ตอนรับอย่างนี้เลยใจสัส โอเค 8 อัน ที่ขุดหิน ขวานหิน ดาบไม้ ชึบ ชึบ โห เกลียดไอ้นี่เนี่ย มันใช่บั๊กเปล่าวะ ทำไมมันต้องขึ้นตรงกลางกับข้างๆของวะ ทำไมเขาไม่ทำแบบข้างๆของไปเลย เศร้าใจจริงๆ ตอนแรกแบบตอนผมเล่นเซิร์ฟเก่านะ แบบเก่า โห enchant ของเต็มแบบ แม่งบังเต็มจอเลย มองไม่เห็นของ พอทำมาข้างๆมา ตรงกลางมันก็ยังไม่หายเหมือนเดิม โอ้โห โคตรท้อ ชึบ โอเคมา ปวดไหมก็เท่านั้นเลยนะ เศร้า เฮ้ย ดีแหละ แบบนี้มันแบบ รู้สึกดีแปลกๆ โอเคครับ ท็อตเลยแล้วกัน โห มันกดครับรัวๆไม่ได้แล้วเหรอวะ เกม ดูเป็นเพราะตั้งค่ายนี่วะ ไหนว่า ฮัช เนี่ย crafting only สักอย่าง ใช่ป่าวะ ไม่เกี่ยว โอ้ ช่างแม่งแล้วกัน โอเค ไหนดูดิ อุ้ย โอ้โห จะปักทอด โอ้โห แมงมุมแม่งตีโคตรแรง อุ้ย ไอ้เชี่ยตกใจหมดเลย โห creeper เกิด มันเกิดเยอะจัด โอเค ฝั่งนี้น่าจะแบบไม่ค่อยมีอะไรนะ ว่าต้น EP เนี่ยแบบ สร้างบ้านในถ้ำดีกว่านะท่านผู้ชม มัน ไม่รู้ น่าจะง่ายดีนะ โอเค creeper มองหน้าหาเรื่องจะ ไปดีกว่า อุ้ย โห ตู เท่า ตัวนรก โอเค มีของดีอยู่แน่ๆขอเถอะวะ ปึ๊บ ไหนดูดิ มีอะไรวะ หากล่อง โอเค กล่องอยู่ฝั่งนู้น ชึบ หมวก กันไฟ กับพังยาก แล้วก็ protection กันดาบเบอร์ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ กันยิงหรือ ช่างไม่ อันนั้นแหละ โอ้โห ไม่จะได้ของดีกว่านี้นะ ช่างมันเล่น ก็ได้กล่องมา อ้าว เขี่ยไฟลาม ใจเสร็จไม่เกี่ยวกูเล่น ชึบ รอยแยก เดี๋ยวค่อยลงไปสำรวจนะ ต้องหาที่อยู่ก่อน รีบขับเตียงนอนเลย ก่อนที่มอนมันจะเกิดนะ ชึบ ชึบ ฮึบ ฮึบ โอเค เรียบร้อย ผจญภัยต่อ ความโหดร้ายของตอนคืนนี้จะล้อเลียนโหมด hard นะ โอ้โห นี่แป๊บเดียว โอ้โห เกิดท่านเกาะทองเกิดละ ปล่อยมันไปกันแล้วนะ สู้ไม่ไหว โดนมันยิงฟรีตายเอา เดี๋ยวได้เดินใหม่ ไกลเกิน ขี้เกียจ จำพิกัดไม่ได้เลย <laughs> ปัญหาเยอะมากก็ตายทีนึง ไปอม jungle โอ้โห นี่เลยแตงโมไอ้น้อง ร้อย <laughs> มีอาหารประทังชีวิตละ โคตรเยอะ แตงโม โหของเต็มว่ะ ทิ้ง ของไม่จำเป็น โอเค โอเค อยู่ได้อีกยาว ไป ทุนภัยต่อ ว่าจะสร้างบ้านตรงนี้ดีวะ ตรงนี้ก็ไม่เร็วนะเนี่ย ตรงนั้นมันคืออะไรวะน่ะ จะพื้นดินเฉยๆมั้ง มันเห็นเป็นประตูเลยตรงเมื่อกี้อ่ะ โหหลอดอาหารลดยังไว วิ นี่เลย เจอของดีละ ถ่าน infinite ของดี เก็บไว้เลย แล้วก็นี่ เอาไว้ทำเป็น ไอ้โกโก้ได้ แล้วก็เก็บอันนี้เอาไปปลูกได้ ทิ้งของไม่จำเป็น ชิบหายทิ้งเลยดีวะ เอาเมล็ดข้าวนั่น โอเค เราก็จะเก็บต้นอ่อนนี้ไปปลูกได้นะ drop สักอัน drop สักอัน สวย โอเคปะ โอ้โห ดาบก็จะพังละ เฮ้ย ตรงนู้นน่าจะโล่งๆ ลองไปดูหน่อยดิ ว่าสร้างบ้านตรงนี้ดีวะ เอ้า อยู่ๆไม้ก็พัง ฟัก ลานกว้างๆ ทางนี้ โอ้โห มีรอยแยกของโลกไอ้เหี้ย โห สำรวจได้ยาวเลย โอ้โห หมู่บ้าน NPC โอ้โห ตรงนี้แหละที่สร้างบ้าน โอเคได้ละ ก็จะแบบปกป้อง NPC เท่าชีวิตเลย เพราะว่า มันคือ สิ่งที่ทำให้เราพัฒนาไปได้โคตรไกล แต่ที่สำคัญคือเราต้อง ปักท็อตรอบบ้าน FC ให้ได้ก่อนนะ โอเค สมมติว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยแบบชักชนะยาวนานเกินไปแล้ว โอเค ปรับปรุงมองการจบคลิปแป๊บหนึ่งนะ โอเค มา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค มัน <laughs> นานเกินไปแล้ว โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ